โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็วันนี้ครับผมได้ทำการลง add-on ในเกม Minecraft นะครับที่จะทำให้เกม Minecraft ของเรานั้นนะครับมีคาถาเวทมนต์เพิ่มเข้ามาอยู่ในเกมนะครับแล้ว add-on นี้จะมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปผมมาแล้วนะครับผมกดกันแล้วใช่ไหมครับงั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลยมาครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ add-on คาถาเวทมนต์นะครับซึ่งถ้าเราลง add-on แล้วนะครับก็จะมีของตามนี้แล้วเนี่ยเลื่อนลงมาให้สุดเลยแบบนี้นะครับนี่มีของตามนี้เลย ก็จะมีไม้คาถาครับแล้วก็มีพวกคอพวกนี้นะครับแล้วก็มีชุดเกราะให้ด้วย ก่อนที่เราจะไปรีวิวคาถาเวทมนต์นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวของ2อย่างนี้ก่อนนะครับ2อย่างนี้คืออะไรมันก็คือนี่เลยนะครับก็คือที่ทำคาถาเวทมนต์นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นที่ craft ของนะครับนี่แบบนี้เลย ซึ่งตัวนี้ครับเอาไว้ craft อะไรครับผมซึ่งมันเอาไว้ craft core นะครับแล้ว core คืออะไรครับผมนี่ core คืออันนี้เลยเนี่ยพวกนี้นะครับก็คือมันเป็นแบบ ส่วนผสมมาไว้ทำแบบว่าคาถาเวทมนต์นะครับวัตถุดิบวัตถุดิบส่วนผสมอะไรวะมันเป็นวัตถุดิบในการทำคาถาพวกนี้นะครับแล้วซึ่งถ้าเราเป็น survival นะครับก็นี่กดเข้าไปก็จะมีนี่สูตร craft ของ core ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสามารถ หาได้ทั่วไปในเกม Minecraft เลยนะครับสำหรับวิธีการ craft นะพวกวัตถุดิบอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งครับนี่มีหัว monster ด้วยนะครับสามารถเอาพวกหัว monster เนี่ยมา craft เป็น core ได้ด้วย ก็มีหัว creeper หัว skeleton wither skele แล้วก็ซอมบี้นะครับหลังจากที่เรา craft core เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้อง craft ไม้คาถานี้ด้วยนะครับก็เป็นไม้คาถาเปล่านะซึ่งวิธีการ craft ก็ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้พอเราได้2อย่างนี้แล้วครับแล้วก็มาใส่ไอ้โต๊ะเครื่องอันนี้เลยนะครับก็ก่อนอื่นก็ใส่คาถาไปก่อนแบบนี้ นี่แล้วก็ใส่ core เข้าไปครับ ปึ๊บนี่มันก็จะการดูดเข้าไปเพื่อผสมกันแล้วก็ปล่อยออกมาแบบนี้แล้วเราก็จะได้คาถามาแล้วนะครับก็วิธีการออกก็กดคลิกทีหนึ่งนี่แล้วมันก็จะ drop มาให้แบบนี้นะครับเราก็ได้คาถามาเรียบร้อยแล้วโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวคาถาแต่ละอย่างกันครับซึ่งก็คาถาแรกก็จะเป็น Amethyst Staff นะครับผมก็จะเป็นแร่ Amethyst ในเกม Minecraft มาแหละนะวิธีการใช้ก็กดค้างที่หน้าจอเลยครับผมมาเดี๋ยวลองดูซินี่มันก็จะมีพวกแบบ skill ออกมาให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียก Amethyst ออกมาเสียบแบบนี้นะพุ่งออกมาจากพื้น ประมาณนี้ครับซึ่งคาถานี้ก็จะมีแค่ skill เดียวเท่านั้นนะครับ1 skill ต่อ1คาถาเท่านั้นนะประมาณนี้นะครับสำหรับคาถาแรกคาถาต่อมาก็จะเป็นคาถา Earth Staff นะครับมาเดี๋ยวเราลองใช้ดูจะเป็นยังไงฟึบ เป็นการเรียกหินย้อยออกมาจากดินนะครับก็เหมือน Amethyst เมื่อกี้เลยเนี่ยเอาหายออเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่เลยคาถาต่อมาครับผมก็จะเป็น Fire Staff นะครับ ก็จะเป็นคาถาไฟมาเดี๋ยวเราลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงฟึบ เป็นการปล่อยไฟยิงไฟออกไปนะครับเดี๋ยวดูเนี่ยยิงไฟออกไปแบบนี้เลย นี่โคตรเท่โคตรเท่แต่ก็ มันทำให้จุดติดไฟเฉยแต่น่าจะมี damage ตอนยิงออกไปอยู่นะน่าจะใช่นะครับโอเคคาถาต่อมาก็จะเป็น Ice Staff นะครับก็จะเป็นคาถาน้ำแข็งนั่นเองเดี๋ยวเราลองยิงออกไปฟึบ อ๋อเป็นการยิงน้ำแข็งออกไปเฉยๆเหรอไปหนึ่งนะถ้าโดน monster มันต้องโดน monster ปะไปหนึ่งนะขอดูก่อน monster ออกมาสักตัวหนึ่งแล้วก็ลองยิงใส่ปุ๊บ ก็มันเป็นเหมือนเป็นการสร้าง damage เฉยๆนะมันก็ไม่มีอะไรครับสำหรับคาถาน้ำแข็งคาถาต่อมาครับก็จะเป็น Poison Staff นะครับผมก็จะเป็นคาถาพิษเดี๋ยวลองดูเป็นยังไง ก็จะเป็นการสร้าง damage เหมือนกันปะน่าจะใช่นะครับเนี่ย แล้วถ้าโดน monster ก็จะติดพิษแบบนี้เลย ถึงตายไหมเนี่ยแต่ถ้าเรายิงไปเรื่อยน่าจะตายอยู่มั้งโอเคตายนะครับตายอันต่อไปก็จะเป็น Thunder Staff นะครับก็จะเป็นคาถาสายฟ้านั่นเองก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะก็ เนี่ยทำให้ฟ้าผ่าแค่นี้เองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะสำหรับคาถานี้ ซึ่งเรื่องของ damage ก็แรงหรือเปล่า โอเคอย่าใช้คาถานี้กับ creeper ผมลืมถ้าใช้คาถานี้กับ creeper คือมันจะเป็นกลายเป็น creeper charge นะครับมันจะทำให้ creeper กลายเป็น creeper สายฟ้า แต่ต้องทดลองกับ monster ตัวอื่นนะอย่าเอาใส่ creeper เด็ดขาดนะครับคาถาต่อมาครับก็จะเป็นคาถาน้ำนะครับ Water Staff เดี๋ยวลองดูซิ อุ้ย อ๋อมันเหมือนเป็นการปล่อยคลื่นอะคลื่นสึนามิแบบเล็กๆอะแบบมินิออกไปนะครับนี่คลื่นน้ำประมาณนี้ เฮ้ยเจ๋งดีนะเท่ดีนะครับเนี่ยอย่างน้อยมันก็มีลูกเล่นอะไรนิดเล็กๆน้อยๆอะประมาณนั้นอะ คาถาต่อไปครับก็จะเป็น Wind Staff นะครับผมก็จะเป็นคาถาลมไหนดูซิ อุ้ย อ๋อมันเหมือนเป็นการปล่อยลมแบบเนี้ย ปล่อยคลื่นลมอะแบบเนี้ย รอบตัวนะครับปล่อยแบบรอบตัวเลยเนี่ยประมาณนี้นะครับเอาไว้สำหรับป้องกันตัวประมาณนั้นคาถาต่อมาครับก็จะเป็น Sand Staff นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรวะมันใช้งานยังไงเนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมลองทดลองดูแล้วมันใช้งานเหมือนจะใช้งานไม่ได้ปะ อ๋อมันต้องใช้กับ monster อ๋อว่าอยู่ โอ้มันต้องใช้กับ monster นี่เองเนี่ยพอใช้กับ monster มันจะมีทรายตกลงมาโอเคไม่ต้องคอมเมนต์บอกแล้วผมรู้แล้ว <laughs> I'm so sorry หลายๆนะครับคาถาต่อมาครับก็จะเป็นอะไรเนี่ยคาถา อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดู เฮ้ย อะไรอ่ะเป็นหนึ่งนะถ้า monster โดนเป็นไงเนี่ย monster โดนเดี๋ยวลองดูซิ ติดพิษเหรอ อ๋อเหมือนจะเป็นปล่อยอะไรนะเขาเรียกว่าน้ำแบบ อะไรนะ สารเคมีอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยโอ้ตายเลยต่อไปครับผมมาถึงคาถาของพวก monster กันบ้างนะครับก็จะเป็น Creeper Skeleton Wither Skele แล้วก็ซอมบี้นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก Creeper กันก่อนซึ่งไอ้สี่คาถาเนี่ย ใช้งานเหมือนกันหมดเลยครับก็แค่เรียก monster ออกมาช่วยเราตีแค่นั้นเองนะครับเนี่ยเหมือนกันหมดเลยแบบนี้นะครับเห็นปะประมาณนี้เดี๋ยวต้องรอ cooldown แป๊บหนึ่ง ปึ๊บเนี่ย ประมาณนี้นะครับมันเรียก monster ออกมาช่วยเราตีประมาณนี้ แล้วก็เรียกซอมบี้มาได้ซอมบี้มันไม่โดนแดดเผาเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรเจ๋งเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็มารีวิวให้ดูเฉยๆครับ พอมัน อยู่สักพักหนึ่งครับก็จะหายไปแบบเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราดูซอมบี้เนี่ยก็จะหายไปแบบนี้นะครับมันอยู่ได้ชั่วคราวเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ได้ตลอด